อืมซับซับอีก ไอ้ไอ้แฟนพักรถ ไอ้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  มุดโอ้โหโยนโยนครับผมโยนครับผมโยนครับผมโยนเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอ้โห เนี่ย ชะโดแม่คอกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำน้ำพอกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมาถึงก็ฝนเลยนะครับผมนี่ครับ อือหือฝนมาต้อนรับเลยครับผม เนี่ยดูว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปตามชมกันนะครับไปลุย ที่ไว้อุ้ย
โอ้ยเบี้ยว
อืมซับซับอีก
อุ้ยไอ้ไอ้แฟนพักรถโอ้ยลอกเป็นอะไร
มือมือเธอไปโดนกดฟรีสปูนมือน่าจะไปโดนกด
เอาไหมพี่เอาไหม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 
แม่แขน โอ้เห็นละเป็นแดงเลย อู้
มุด โอ้โหโยนโยนครับผมโยนครับผมโยนครับผมโยนโอ้โหตัวนี้โยน เนี่ย เรียบร้อยครับผม โอ้โห นี่ครับผมโอ้โห เนี่ย ชะโดแม่คอกนะครับผม อ่า รู้ไหมเอ่ยทะลุนะครับผม ก็จะทำการยกเลยนะครับผม อ่าเก็บสายสั้นๆนะครับอย่าเก็บยาวมากนะครับ แล้วก็ นี่ครับเทคนิคการยกนะครับ ยกด้ามสูงๆนะครับผมอย่างนี้นะครับผม ฮึบ เดี๋ยวครับ ถ้าปลาดิ้นนี่ปล่อยนะครับผม ปลาไม่ดิ้นก็ยกครับผมนี่ครับ เนี่ย มาดูอุปกรณ์กันวันนี้นะครับผม นี่เลยครับผม เป็นคันตัวใหม่นะครับเพิ่งได้มาเมื่อเช้าลุยเลยครับผมเป็นคันบูไทเทนะครับผมเนี่ยสีแบบโอ้โหสวยเลยนะครับผมเจอแดดนี่โหแมงทับเลยนะครับ ครับบูไทเทนะครับผมส่วน เราก็เป็นสไปเดอร์แซนะครับผมสายใบสาร เอส ทู ครับ นี่เลยครับผมผลงานอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยก็คืนนะครับผม นี่ครับนานะเป็นชะโดแม่คอกนี่ตัวผู้แน่นอนครับผมกัด ครับผมง่ายๆครับผมตัวนี้กัดที่เผลอครับ กับคันใบสันบูไทเทนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าบูไทเทก็ได้ครับผมเนี่ยไกด์โคตรสวยครับผมไกด์ไทเทครับ กับรอกใบสันสไปเดอร์แซนะครับผมสายใบสัน เอส ทู นะครับเดี๋ยวเราทำการปล่อยเข้าไปนะครับผมไปเลี้ยงลูกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย นี่ครับผมจับหางปล่อยเงี้ยหัวจุ่มน้ำ <laughs> ไปแล้วครับผมโอ้โห รู้เรื่องครับ นี่ครับนะนะ ก็ไล่หาดูนะครับหลังจากได้มาตัวหนึ่งครับไล่หาดูคอกอื่นนะครับ ไม่ค่อยเจอครับเหมือนมันจะหมดไปแล้วนะครับผม นะครับวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับผลงาน ก็ดูนะครับสภาพน้ำนิ่งๆนะครับ ยังหากันไม่เจอครับ วันนี้ก็น่าจะได้เท่านี้นะครับผม ก็ คงจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ